It's my fourteenth birthday, I don't wanna be alone, just wanna dance all day, pranking my friends and my phone.
กำลังจะนอนเหรอโหยังไม่ได้อาบน้ำเลยจ้า คือกะจะนอนเร็วแต่ก็เมากับลาตินเพลินนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่เป็นไรไม่นอนแล้วล่ะ Oh my god นอนสิหลานโหคือแบบถ้าเห็นขอบตาดำๆหรือแบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่องก็ไม่ได้นอนนะจ๊ะ ก็เลยโอเคปอปอตัดผมทรงอะไรอะเราไปดูมาแล้ว มันเรียกว่า hush cut นะคะ H U C H แล้วก็ cut
อ้าวไม่ใช่ U N S หรอ
มัดแล้วหรอเลย เข่าไปโดนอะไรมา ความโง่ค่ะ
ไอเรื่องเขานี่ค่ะ
เออหนูโง่ค่ะทุกคนนั่นแหละค่ะ ก็
เออไม่ต้องมันก็ไม่มีอะไรนอกจากมันโง่แหละ
คือ ใช่หนูโง่ก็แบบเป็น feel เหมือนหนูอะรีบคือแบตโทรศัพท์จะหมด เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โทรศัพท์จะหมดจะไปเปลี่ยนกางเกง
ใช่จะไปเปลี่ยนกางเกง
คือหนูอาจจะไปเปลี่ยนกางเกงเป็นกางเกงนอนอะไรอย่างนี้ แล้วหนูก็ไปมันไปเปลี่ยนกางเกงแล้วแบบมันรีบอะทุกคน ผ้าห่มพันเท้า
พันกับ ตะกร้าด้วย
ผ้าห่มพันเท้าพันตะกร้าปลายเตียง แล้วก็เลยมันมัดเท้าสองข้างหนูอะหัวก็เลยฟาดลงไปตุ๊บคือคือทั้งตัวหล่นลงไปก่อน แล้วก็เหมือนเข่าอะพอมันแบบถูกมัดชิดกันอะมันก็เลยลงไปกระแทกพื้นแรงมาก แล้วแบบเสียงดังมากใช่ไหม
ใช่ดังมาก
เสียงดังมากแล้วก็คือแบบนั่งอยู่ตรงพื้นประมาณสักพักนึงแล้วคือตอนนี้ดีขึ้นแล้วแต่แบบช่วงวันสองวันก่อนสามวันก่อนคือแบบว่า จำเลือดเป็นแบบขึ้นเป็นสะเก็ดแผลอะไรอย่างเงี้ยเจ็บแบบเจ็บมากอาบน้ำก็แสบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ผ้าห่มผืนนี้เลยค่ะทุกคน ผ้าห่มพันขาใครเรลูก <laughs> แล้วคืออยากจะบอกลงรูปกับจูดี้วันนี้ใช่ไหมก็แบบอยากถ่ายเห็นแผลเพราะรู้สึกว่าตัวเองมีคนเป็นแบบ โอ๊ยทำไมพูดไม่รู้เรื่องเลยวะเป็นคนที่แบบ มีแผลรู้สึกว่าตัวเองเท่
เขาเรียกว่านักเป็นนักรบไงเป็นนักรบ
ใช่แบบรู้สึกมีแผลเป็นเท่ก็เลยแบบว่าถ่ายรูปแผลลงมาพร้อมกับจูดี้อะไรเงี้ยก็คนก็ถามตีไปเล็กแบบขาเป็นไรลูกเออ
รูป
ก็ ก็ ก็ก็ก็นะคะก็โง่ค่ะโป้ถุงอาหารด้านหลังไม่เป็นไรค่ะไว้สปอนเซอร์นะคะ ใช่ก็ไปเบอร์เอาละกันนะ แพ้น้องบูดีขึ้นยังเอาจริงๆโป้แพ้แมวแพ้แมวทุกชนิดเลยเวลาแบบ เวลาไปเล่นทุกครั้งก็คือใส่แมสขึ้นมาล้างมือแล้วก็กินยาแก้แพ้ตลอดเพราะว่า เวรก็ต้องทำอ่ะเนาะก็เป็นความรับผิดชอบร่วมกันก็เลยแบบเออฉันก็แบบไปทางทำเวรอะไรอย่างนี้ เวรส่วนใหญ่โป้ก็ไม่ค่อยได้เล่นกับน้องไม่ได้แตะน้องหรอกแล้วก็แบบเข้าห้องแมวอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เพราะแบบ ทำเวรเสร็จทุกครั้งก็คือขึ้นมาผื่นขึ้นตลอดเออฉันจะพูดว่าอะไรนะ อ๋อเข้าห้องแมวไม่ค่อยได้นั่นแหละก็วันนี้ก็ไปทำเวรมาก็ผื่นขึ้นไปหนึ่งแมตช์แล้วก็กินยาแก้แพ้ไปและ เวลาถ่ายงานที่มันจะต้องถอดแมสหรือแบบถ่ายรูปกับน้องอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็คือทนเอา คือรักแมวนะคือเป็นคนที่แบบเป็นทาสแมวหนึ่งคนอยากฟัดกับแมวอยากแบบโอ๊ยโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ เกิดมาแพ้แมวทำไงได้แล้วก็ ตอนนี้คือมีฟีลลิ่งอยากเลี้ยงหมา อยากเลี้ยงมอลทีสมากเป็นพันธุ์ที่แบบ มันเป็นหมาแบบหมาตุ๊กตาแล้วคือแบบถ้ามีนะจะเลี้ยงดูให้ดีคือโทรไปหาแม่แล้วล่าสุดแล้วแม่ก็แบบว่า เออก็ก็เดี๋ยวค่อยคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบโอเคก็ได้เพราะถ้าเราอยู่นี่เราก็แบบไม่ไม่ค่อยได้ไปเลี้ยงน้องอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็อยู่ที่บ้านก็แบบไม่มีใครอะไรอย่างงี้มอทีสใช่แล้วแบบลาติบอกว่ามันเป็นหมาที่แต่งตัวสวยอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบโอ๊ย โอ๊ยแล้วคือแบบถ้ามีมันจะเหมือนเลี้ยงตุ๊กตาที่มีชีวิตแต่บอกเลยว่าแบบถ้าโป้ไม่เคยมีสัตว์เลี้ยงเป็นตัวเป็นตนเพราะว่าแบบกลัวทำมันตายแล้วเป็นคนที่แบบยอมรับความสูญเสียไม่ค่อยได้ ก็เลยแบบ เลี้ยงอะกลัวตายไงก็เลยแบบกลัวเลี้ยงน้องไม่ดีอะ แต่แบบกะว่าแบบโตขึ้นกว่านี้ก่อนแบบให้ความรับผิดชอบเยอะๆจะรักแบบจะเอ็นดูมากจะแบบ ตัวมันใหญ่นะมอลทัฟฮะไม่ใช่มอลทีสพี่ก็แอบอยากเลี้ยงมอลทีสมากๆเหมือนกันใช่ไหมมันแบบเป็นหมากับแม่เรียกมันว่าหมากระเป๋าอะทุกคน แต่ไม่ใช่พุดเดิ้ลนะ แล้วแพ้น้องหมาไหมไม่แพ้หมาแพ้แมวค่ะไม่แพ้หมาก็โป้ไปฟัดกับมารุบ้านเจมา แล้วก็แบบอ้าฉันรักหมามากฉันแบบ ใช่จริงๆนะระหว่างแมวกับหมา คือแบบ ก็จะรู้สึกว่า ตอนที่น้องแมวมาใหม่หกตัวเหอะก็ยังจะชอบแมวแต่ก็รู้สึกว่าแพ้นาง แต่ก็คือนั่นแหละก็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 เลี้ยงได้แต่หมาเนาะก็เลยโอเคเอาหมาที่มีความเงี้ยวเงี้ยวเหมือนแมวละกันเพราะเป็นคนที่ไม่ชอบหมาตัวใหญ่รู้สึกมันดุแต่ลาตินน่ะเป็นพวกที่แบบชอบหมาตัวใหญ่อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
ฝันดีนะคุณปอปอจูดี้อยู่ไหมอยู่จ้า เผื่อใครคิดถึงจูดี้นะ จูดี้มีคนคิดถึงเจ้าอ่ะ เสียงอะไรอ่ะเสียงจูดี้เดินค่ะทุกคน มันเดินเนี่ย เน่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  จ้าเดินจ้าอาจ้ารู้ละจ้ารู้ละจ้าอาจ้ารู้ละจ้าทักผู้คนใช่ไหมจ้า ใช่ไหมจ้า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 จูดี้จ้า นั่นแหละค่ะก็นั่นแหละไปแหละเดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะแต่เที่ยงคืนละจะไปอาบน้ำนอนแล้วตอนนี้จะนอนแล้วจริง บ๊ายบาย
It's my fourteenth birthday, I don't wanna be alone. Just wanna dance all day, prank and my friend in my phone. It's my fourteenth birthday, I Want you to come along. It's my fourteen, fourteen.